ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ชื่อของแขวงหัวพันเริ่มถูกพูดถึงในวงการเศรษฐกิจพลังงาน เนื่องจากมีรายงานการพบแร่หายาก หรือ Rare Earth Elements ปริมาณมากใต้ชั้นดินลึกของภูเขาเขียวขจี แร่หายากเหล่านี้มีบทบาทสำคัญต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ กังหันลม และระบบนำทางดาวเทียม นักธรณีวิทยาลาวได้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศสำรวจชั้นหินในพื้นที่ภูเขาทางเหนือของหัวพัน พบว่ามีธาตุอย่างนีโอไดเมียม แลนทานัม และเทอร์เบียม ในระดับเข้มข้นเกินค่าเฉลี่ย การค้นพบนี้ทำให้รัฐบาลลาวให้ความสนใจอย่างจริงจัง เนื่องจากแร่หายากไม่เพียงสร้างรายได้สูง แต่ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการต่อรองทางเศรษฐกิจกับประเทศมหาอำนาจ การขุดเจาะแร่หายากในหัวพัน ส่วนใหญ่ใช้เทคโนโลยีแบบเปิดหน้าดิน และการสกัดด้วยกรดเจือจาง เพื่อแยกธาตุหายากออกจากหิน ดินเหนียว ที่สะสมมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ ขั้นตอนเริ่มต้นคือการระบุชั้นดินที่มีความเข้มข้นของแร่สูง จากนั้นใช้เครื่องขุดตักเปิดหน้าดิน และเก็บตัวอย่างส่งไปวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการกลาง เมื่อยืนยันว่าพื้นที่นั้นมีปริมาณแร่คุ้มค่าต่อการลงทุน ทีมวิศวกรจะทำการขุดเจาะลึก และใช้ระบบสเปรย์สารละลายเคมี เพื่อแยกธาตุหายากออกจากหินและตะกอนใต้ดิน การสกัดแบบ In situ leaching หรือการชะละลายใต้ดินนี้ ช่วยลดการทำลายพื้นที่ผิวดิน แต่ต้องควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของน้ำใต้ดิน ในขั้นตอนการแยกสารจะใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนไอออน และการตกตะกอนทางเคมี เพื่อให้ได้สารบริสุทธิ์ที่สามารถนำไปกลั่งต่อเป็นโลหะหายากได้ หลังจากนั้นโลหะเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปยังโรงถลุงในต่างประเทศ เนื่องจากลาวยังไม่มีโรงงานแปรรูปขั้นสูง ที่สามารถแยกธาตุออกได้อย่างละเอียดระดับอุตสาหกรรม ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการสกัดแร่หายากอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การปนเปื้อนของกรดและโลหะหนักในลำน้ำ ซึ่งจำเป็นต้องมีกฎระเบียบที่เข้มงวดในการจัดการของเสีย รัฐบาลลาวจึงเริ่มพิจารณาแนวทางเหมืองสีเขียว โดยร่วมมือกับจีนและเวียดนาม ในการพัฒนาเทคโนโลยีสกัดสะอาด ลดการใช้สารเคมีอันตราย และเพิ่มการบำบัดน้ำเสีย ความร่วมมือดังกล่าวยังเปิดทางให้ลาวสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีถลุงขั้นสูง และสร้างบุคลากรท้องถิ่นที่มีความรู้ด้านวิศวกรรมเหมืองแร่และเคมีสิ่งแวดล้อม นักวิเคราะห์บางราย มองว่าหากลาวบริหารทรัพยากรนี้อย่างโปร่งใสและยั่งยืน ประเทศจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตแร่หายากอันดับต้นของอาเซียนได้ในอีก 10 ปี แต่ก็มีเสียงวิจารณ์จากองค์กรสิ่งแวดล้อม ที่กังวลว่าการเร่งลงทุนโดยไม่ผ่านการประเมินผลกระทบทางนิเวศ อาจสร้างความเสียหายต่อชุมชน และระบบนิเวศภูเขา หลายหมู่บ้านในหัวพันเริ่มมีการรวมตัวเรียกร้องให้ภาครัฐ เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทสัมปทานเหมือง เพื่อให้ประชาชนเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจของพื้นที่ตน ขณะเดียวกัน ฝ่ายเศรษฐกิจของรัฐบาล มองว่าการลงทุนในเหมืองแร่หายาก จะช่วยกระตุ้น GDP และเพิ่มรายได้การส่งออกอย่างมีนัยสำคัญในทศวรรษหน้า มีการตั้งเป้าว่าลาวอาจกลายเป็นศูนย์กลางส่งออกวัตถุดิบ Rare Earth สำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสะอาดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เพื่อให้เป้าหมายนั้นเป็นจริง ลาวจำเป็นต้องสร้างระบบตรวจสอบ และการควบคุมคุณภาพการขุดเจาะที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลของ International Mining Council การจัดตั้งสถาบันวิจัยแร่หายากลาวกำลังอยู่ในระหว่างการหารือ เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ท้องถิ่น และลดการพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศในอนาคต ข้อมูลจากกระทรวงพลังงานระบุว่า ปัจจุบันมีบริษัทเหมืองแร่กว่า 7 ราย ได้รับใบอนุญาตสำรวจในพื้นที่หัวพัน ครอบคลุมพื้นที่รวมกว่า 1,200 ตารางกิโลเมตร การตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่มีศักยภาพในการผลิตแร่แลนทานัม และนีโอไดเมียม ซึ่งเป็นหัวใจหลักของแม่เหล็กถาวรที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า การพัฒนาเหมืองแร่หายาก ช่วยเปิดโอกาสให้เกิดอาชีพใหม่ในท้องถิ่น เช่น วิศวกรเหมือง ช่างเทคนิคด้านเคมี และธุรกิจขนส่งวัตถุดิบ แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเสี่ยงจากการใช้แรงงานข้ามชาติ และปัญหาการจัดสรรผลประโยชน์ที่อาจไม่เป็นธรรมกับชุมชนเจ้าของพื้นที่ บางหมู่บ้านเริ่มเห็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม เช่น น้ำในลำห้วยเริ่มมีสีขุ่น และสัตว์น้ำบางชนิดลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัด นั่นจึงทำให้เกิดคำถามว่าลาวจะสามารถสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้หรือไม่ ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลปัจจุบัน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว เสนอแนวคิดให้จัดตั้งเขตเหมืองยั่งยืน โดยกำหนดเขตกันน้ำรอบแหล่งต้นน้ำ และจำกัดปริมาณการสกัดรายปี การใช้ระบบตรวจวัดคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์และดาวเทียมสำรวจทรัพยากร จะช่วยให้ภาครัฐสามารถติดตามผลกระทบจากการทำเหมืองได้แม่นยำและโปร่งใสมากขึ้น ขณะนี้มีการทดลองใช้โดรนและ AI ในการวิเคราะห์ชั้นหินและเส้นทางขุด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนของการสำรวจแร่หายากในพื้นที่สูง แนวโน้มนี้สะท้อนให้เห็นว่า ลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคเหมืองอัจฉริยะที่ผสานเทคโนโลยีเข้ากับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ แม้ยังมีข้อจำกัดหลายด้าน แต่การเปิดพื้นที่ให้เอกชนต่างชาติเข้ามาลงทุนแบบร่วมทุนกับรัฐ อาจเป็นทางออกที่ช่วยเพิ่มทุนและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้รวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า ลาวควรเรียนรู้จากบทเรียนของประเทศเพื่อนบ้าน ที่เผชิญปัญหามลพิษจากการสกัดแร่หายากโดยไม่ควบคุม การจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม จึงเป็นสิ่งจำเป็นก่อนอนุมัติโครงการทุกแห่ง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนและนักลงทุน หากสามารถดำเนินโครงการตามหลักความยั่งยืนได้จริง เหมืองแร่หายากในหัวพันจะกลายเป็นต้นแบบของการพัฒนาอุตสาหกรรมสะอาดในรีเจียน ในระยะยาว ลาวอาจกลายเป็นผู้ส่งออกวัตถุดิบที่มีความสำคัญต่อการเปลี่ยนผ่านพลังงานโลก ไปสู่ยุคพลังงานสีเขียวที่ปลอดคาร์บอน แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความโปร่งใส ความร่วมมือของทุกฝ่าย และความมุ่งมั่นของรัฐในการกำกับดูแล ให้การสกัดไม่กลายเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม ประเด็นนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของเหมืองหรือเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของอนาคตประเทศ และความยั่งยืนของชีวิตผู้คนในหัวพันด้วย หากเราสามารถสร้างสมดุลนี้ได้สำเร็จ โลกอาจได้เห็นหัวพันกลายเป็นชื่อที่ถูกกล่าวถึงในฐานะต้นแบบของการจัดการทรัพยากรที่มีจิตสำนึก นี่คือเสียงจากแร่หายาก เสียงที่สะท้อนทั้งโอกาส ความหวัง และความท้าทายของลาว บนเส้นทางแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคตอันไกล